ก็จบลงไปแล้วนะคะกับผู้ชายห้ามเข้าแต่ตรงนี้ใครเป็นผู้ชายยกมือขึ้น <laughs> ตอนแรกเดี๋ยวอันนี้มีมุกน่ารักน่ารัก ของผู้ปกครองนะคะของเราเองนะคะน่ารักจริงๆเลยพอดีก็ไลน์เนาะสมัยนี้ก็ไลน์แล้วอะไลน์ส่งข้อความแล้วก็บอกเลยชื่อเพลง ให้ลูกสาวคุณแม่ไปบอกว่าคุณแม่ขาเดี๋ยวน้องจะต้องร้องสองเพลงนะคะมีเพลงนี้กับเพลงผู้ชายห้ามเข้า แต่ว่าแพทริกเองแพทไม่ได้บอกว่ากับเพลงแพทบอกว่า มีเพลงนี้ ผู้ชายห้ามเข้าเว้นวรรคนิดเดียวคุณแม่ก็ถามว่าอ้าวงานนี้ไม่ให้ผู้ชายเข้าเหรอ ปรากฏว่าเดี๋ยวมองมาได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะสนุกสนานกันที่ตรงนี้ด้วยแล้วก็ตอนนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของเราแล้วใช่ไหมคะน้องจีน
ใช่ค่ะ
อ่ะให้น้องแนะนำตัวกันก่อนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงจารวีชาภัทรวานิชจีนค่ะ
ค่ะแล้วมาถึงช่วงสุดท้ายของเราเป็นยังไงต่อดีล่ะคะเนี่ย
สองเพลงสุดท้ายรับรองค่ะว่ามันค่ะ
โอ้แสดงว่าเหลือแค่สองเพลงเหรอแต่ว่าต้องมันเลยใช่ไหมน้องจีนเต้นด้วยป่ะ
ใช่ค่ะ
เอ๋ยมองหน้าอันนี้ไม่ได้นัดกันข้างหลัง เต้นไหมคะลูกถ้าเพลงมันเต้นไหม
เป็นค่ะ
เต้นเพราะฉะนั้นข้างล่างต้องช่วยกันเต้นไหมคะลูก
เป็น
เดี๋ยวใครโยกได้นะคะโยกเลยตอนนี้ไปเหลือสองเพลงสุดท้ายต้องขอเสียงปรบมือให้กับพี่
เพลงมุมแมลงค่ะ
ค่ะ